เกมเริ่มต้นคือแล้วครับเป็นชลบุรีครับ เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับ เอาครับ จังหวะได้เปิดมาโดยพงษ์พัฒน์ได้โขกโอ้โห บอลมันเข้าซองเลยครับบงลูกนี้เนี่ยพยายามจะไล่มาอย่างได้ครับบอลจังหวะสองยศกรยังได้ยศกรยิงลูกนี้แล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหยิงคมมากครับปัดไม่ออกครับสาวิทชลบุรีขึ้นนำแล้วครับ
ดูครับบอลทิ้งยาวมาตรงนี้มงสกัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปริญญาทำให้บอลสองเนี่ยทางฝั่งชลบุรีเก็บได้
ยศกรให้มาลูกนี้อ่าแล้วครับฟอกัสเชนี่ถึงก่อนด้วยครับกระชากแล้วครับฟอกัสเชนี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับคริสเตียนอเล็กซ์ลองยิงลูกนี้โอ้โห บอลตรงตัวครับตำแหน่งยืนยังดีนพคุณ รัชตายครับเจอบีบเร็วแล้วผู้สินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โหชลบุรีทำได้ครับ